นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับนั่งลงครับ
ขอบคุณครับคุณครู
โอเค แรกเขียนคำว่า ปลายปี ปลายปี1 ปีมี12 เดือนแต่ปลายปีก็น่าจะเป็นเดือนธันวาคมนะครับปลายปี
ไปจะถึงเดือนธันวาแล้วก็จะ
ต่อไปคำที่4ครับ เขียนคำว่า ทรมาน ทรมาน ทรมานนั่นเองนะครับ ปลอบ
ปลอบ
ปลอบ ปลอบโยนครับ
งานปลอบใจ
ปลอบโยน ขออนุญาตนะครับ ดึงแมสลงนะครับนักเรียนจะได้ฟังเสียงชัดขึ้นนะครับ
เกือบเขียนแบบ
มีการทำโทษนะ
มีรางวัล
เออ
การทรมานคือร่อนเร
ทรมาน
ไฟเผา
ครับ
ไม่มา
ถ้ามอม้าสระอารอเรือก็คือมารตัวนั้นแปลว่าสิ่งที่ไม่ดี มารร้าย เนี่ยสิ่งที่เป็นปีศาจอ่ะ
ปีศาจ
ครับ
คนจะพี่
ต่อไปครับคำที่5ครับ คำอะไรครับ คำว่าอะไรเอ่ย ปลอบโยนคืออาการที่เป็นไงครับ
อ้าวอันนี้ผี
อาการเป็นไง เออ ทำให้รู้สึกดีขึ้น มีเพื่อนร้องไห้แล้วก็ไปปลอบนะครับปลอบโยนให้เพื่อนหายร้องไห้ ให้กำลังใจเพื่อน คำถัดไปครับ
ลำธารครับ
ลำธาร19ครับ18ฟังด้วยนะ17ครับเอาปรบมือเพื่อนด้วยครับ16ครับ15เอามีปรบมือครับ14ดีมากครับ13 12ครับ11อ้าวดี10 9เริ่มพัฒนาแล้ว8เริ่มพัฒนาอีกนิดนึงนะครับ6 7 5 4 3 2 1 5 5ก็พัฒนาขึ้นเยอะเลยนะขยันหน่อย ถูกขึ้นตัวเดียวน้อยต้องขยันเยอะเลยมาครับ อ้าวปรบมือหนึ่งครั้ง หากเรากำลังสบายปรบมือพลัน มาครับหนึ่งสองสาม
ไป
รอบครับ ไป
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มา
ก้อนอิฐก้อนอิฐทรมานทรมานปลอบโยนปลอบโยนลำทันลำทันซื่อสัตย์ซื่อสัตย์รังเกียจรังเกียจอุปกรณ์อุปกรณ์กระวนกระวายกระวนกระวายเทพารักษ์เทพารักษ์ยักยอกยักยอก
มีคนออกเสียงยกนะ ใบบุญ เอาใหม่ครับ
ยักยอกยักยอก
อืม
คำครวญคำครวญวิตกกังวลวิตกกังวล
เอาเดี๋ยวใบบุญคนเดียวครับ
วิตกกังวล
ต่อไปครับ
ขยะแขยงขยะแขยงอธิบายอธิบายตะลีตะลานตะลีตะลานฉวยฉวยเล่าลือเล่าลือขวานขวาน
เอาปรบมือให้ตัวเองครับนี่เห็นไหมถ้าเราอ่านแล้วก็จะคล่องไปเรื่อยๆนะครับ แก้คำผิดนะครับแก้คำผิด บทที่สองแต่เด็กซื่อไว้ บทนี้มีสาระ มั่นสัจจะซื่อตรงไว้ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ คนรักใคร่และเชื่อถือ คำมีตัวสะกด ที่กำหน ในหนังสือ เสียงสระมันฝึกปรือ รูปนั้น
เพื่อประโยชน์ส่วน
รวม ถ้ามาคิดว่าเรา กันเดือนละครั้ง เก็บเงินไว้พอปลายปี เรานำเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียน ให้โรงเรียนที่ขาดแคลนดีไหมครับต่อไป เพื่อนเพื่อนหลายคนพยักหน้า รีไซเคิล กระดาษขวดพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง น้ำอัดลม เพื่อนเหล่านั้นถอนใจ เฮ้อ ได้เหมือนกันหมดครับได้เหมือนกันเลย แต่คนละสีเท่านั้นเองอ่ะ โอเค ได้แล้วก็ เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะครับ
ไม่มีเมจิกครับทีมเดิมหน้ายิงนก มันต้องใช้เมจิกครับ
ขอบคุณครับ
ยังไงมึงก็ต้องคู่กับไอ้น้อย มันต้องใช้เมจิกครับ
ดินสอเราก็ได้
ไปแกะที่บ้านดีกว่าไม่ติดครับ
เอาเธอจะเก็บไว้เธอไม่ใช้เลยครับหรือว่าไง
ของใหม่เอาไว้ใช้ทีหลังของเก่าเอาไว้
เอออย่าเพิ่งแกะหัวหน้าบอกครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ้าวเดี๋ยวนะครับอย่าลืมการบ้านนะครับ โอเคครับเดินทางปลอดภัยนะครับโอเค